ถึงแล้วจุดเริ่มเดิน
ฮะ ป่ากล้วยอีกแล้ว เข้าป่าอีกแล้ว ใช่ลูกนี้ใช่ไหมลุงบอกไม่ใช่ไปอีกลูก เราก็เข้าป่ากล้วยยาวเลยสลับกับทางโล่งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทางขึ้นป่ากล้วยอ่ะชันและที่สำคัญเลยมีทาก สวัสดีครับ SONS of EXCURSION เรามาเดินป่ากันที่จังหวัดตากนั่นก็คือ
ดอยห้วยทู่
ห้วยตู่หรือห้วยทู่หรือห้วยทู
สักอันนะ
ซึ่งที่นี่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลครับผม1384หรือ1385
สักอันนะ
และมีจุดไฮไลท์ครับผมด้านบนยอดดอยห้วยทูนะครับเป็นวิว360องศาและช่วงที่เรามาเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนอาจจะได้เห็นหมอกฝน
หรือฝนตกหนัก จนไม่เห็นอะไรเลย
หรือพายุเข้า
จนกลายเป็นผู้ประสบภัย
และตอนนี้มาฝนน้อยมากเลย ต่อไปเรื่องการเดินทางนะครับมาที่คุ้มป่าต๋องเพราะว่าเราจองมาด้วยห้วยถูเนี่ยเราจองมากับคุ้มป่าต๋องนะครับผมการเดินทางครับ
ณ สถานีขนส่งหมอชิด 2 ซื้อตั๋วออนไลน์สำรองที่นั่งไปลงบ้านตากจังหวัดตากราคา
ลูกค้าประจำ
396 บาทใช้เวลาเดินทาง 8 ชั่วโมง
นอนกันคอเคล็ดเลยทีเดียว
ถึงบ้านตาก
มืดเหมือนเดิม
นี่มันตี 5ติดต่อรถเหมาจากคุ้มป๋าต๋อง
พี่ใหญ่จากคุ้มป๋าตองมารับเองเลย
ราคา 400 บาทใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง
จะแวะเซเว่นบอกพี่เขาได้นะ
ถึงคุ้มป๋าต๋อง
ไปนอนก่อนเลยรอเช้าแล้วค่อยว่ากัน
ต่อไปนะครับผมเส้นทางเดินที่จะเดินขึ้นยอดดอยห้วยทูเนี่ยขอบอกว่าเราจะได้เจอสิงสาราสัตว์เยอะมาก ทั้งวัวหมาและก็ทากเส้นทางเดินจะเป็นยังไงไปดู
เส้นทางศึกษาธรรมชาติดอยห้วยทู่กับเหล่าสิงสาราสัตว์มากมาย จากจุดเริ่มเดินสู่ยอดดอยห้วยทู่มีระยะทางประมาณ 7-8 กิโลเมตร ซึ่งยอดดอยนี้ตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านชาวลีซอ ในเส้นทางเดินเราจะได้เจอกับไร่สวนของชาวลีซอที่ไกลสุดลูกหูลูกตา โคตรสวย และจะมีเซเว่นดอยห้วยทู่เปิดให้บริการ
มีตั้งแต่อัดลมยันแอลกอฮอล์
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าป่า กล้วยที่เป็นทางชัน ดันกันยาวๆยาวๆ
ระหว่างทางมีจุดให้เติมน้ำด้วยนะ ตรงลานหิน
เมื่อขึ้นมาถึงยอดเขาก็จะเจอกับต้นไม้เดียวดายพร้อมกับวิวหมอก
สวยโคตร
แล้วก็เดินต่อบนยอดเขา
โล่งมาก
เข้าป่า
เจอทาก
แล้วก็ทางโล่งเข้าป่าเจอทากเจอเหว แล้วเราก็จะได้เจอกับลานเทเลทับบี้หรือเด่นแมวโพง
แมวตัวใหญ่มากแมวกับดักงัวเยอะมาก นั่งกินข้าวตรงนี้ได้ วิวดีมาก
หลังจากนั้นก็จะเข้าป่า เจอทาก
เจอชะง่อนหินด้วย ถ่ายรูปอะแชะ
เจอทางโล่ง เจอหมาหยอกงัว
ทำไมมึงจะเอากูไงอะมองหน้าหาแม่งเหรออยากกินนี่หรือไงวะ
แล้วก็จะเข้าป่าทางชันสุดท้ายก็จะมาถึงที่จุดกางเต็นท์บอกเลยว่าเส้นทางนี้
ทากดูตลอด เอ้ย วิวสวยตลอดทาง
ส่วนวิวบนยอดดอยห้วยทู่จะเป็นยังไงไปดูในคลิปนะจ๊ะ
เฉียบ
เราก็มารอลุ้นกันเอานะครับว่าทริปนี้เนี่ยเราจะโดนทากดูดคนละกี่ตัว เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม ทริปนี้ก็เดินไม่ไกลครับ 6-7 โล ใช้เวลาเดินขึ้นประมาณ 3-4 ชั่วโมง บางคนก็ 5 แต่เราน่าจะเป็น 6 ประมาณนี้ครับผมก็หลังจากนี้เราก็อยู่ที่คุ้มป่าตองแล้ว เราก็เดินทางมาเมื่อเช้านะครับ พี่ใหญ่คุ้มป่าตองก็ไปรับเรามาจากบ้านตากมาที่คุ้มป่าตอง พี่ใหญ่บอกว่าถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยเราก็บอกเขาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่จุดเริ่มเดินเลย ที่นี่เขามีจัดข้าวไว้ให้กินด้วยครับ ตอนเช้า ก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แล้วก็เตรียมตัว เดินทาง ถึงแล้ว
เกินนิดนึงอ่ะ ถึงแล้วจุดเริ่มเดิน
ฮะ
หรือเปล่า
เดินทางไหน
ถึงแล้วจุดเริ่มเดิน ใช่ไหมล่ะชี้ไปทางนั้นน่ะ
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ใกล้ถึงยังคะ <laughs> พี่ค่ะยอดไหนเหรอคะที่เราจะไป
ยังไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่
ดงกล้วยของจริง ป่ากล้วยอีกแล้ว ยังไม่รู้จักป่าเลย โคตรชัน โคตรชัน ป่ากล้วยยาว 6 กิโลไป
ทางเรียบแล้ว ขอให้เรียบแบบนี้นานๆ ไปจนถึงยอด เย้
นู่นทางชันแล้ว เข้าป่าอีกแล้ว เจอแล้วหนึ่งตัว ใช่ใช่ไหมใช่ลูกนี้ใช่ไหมลุงบอกไม่ใช่ไปอีกลูก เฮล เด่นแมวเป้า
แมวทอง
ไม่โดนดูดนะแต่ลื่น ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เย้
จุดกลางเต็นท์ โคนเหนื่อยเลยเดี๋ยวกางเต็นท์ก่อน
เฮ้ย
แล้วค่อย
พี่เขาบอกว่าตรงนี้ถ้าน้ำว่าฝนตกน้ำจะเป็นแอ่ง
แล้วก็กางเต็นท์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน โอเคไปดู นั่นยังเหนื่อยเลยนะ ตอนนี้ครับผมเรามาอยู่ที่จุดแคมปิ้งของยอดดอยห้วยทูแล้วครับผมเราก็ได้ทำการกางเต็นท์กางเปนู่น แต่คนนอนมานอนในนี้แล้วนะ
ง่วงเร็ว
จากเส้นทางเดินนะครับที่เรามานะครับจากคุ้มป่าต๋องเราก็นั่งรถโฟร์วีลมานะครับมาที่จุดเริ่มเดินที่ชุมชนชาวลีซอร์เป็นชุมชนชาวดอยบนเขาเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่นำทางแล้วก็เป็นคนลูกหาบให้ด้วยคือเขาจะคอยบริการนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่ยอดดอยห้วยทูตรงนี้นะครับเราก็ถ่ายเปลี่ยนของให้ลูกหาบแล้วก็เดินตัดขึ้นมาจากสวนข้าวโพดของชาวบ้านครับที่เขาเพิ่งปลูกไว้ต้นยังเล็กๆอยู่เลยยังไม่โตนะครับพอเราตัดช่วงทางไล่ชาวบ้านขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะมาเจอร้านขายน้ำเป็นร้านขายน้ำสุดท้ายที่เราสามารถซื้อน้ำได้ตรงนั้นก็มีทั้งแอลกอฮอล์มีเครื่องดื่มโค้กอะไรเงี้ยเราก็
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเหรอ
แอลกอฮอล์แดกเนี่ย
เอาเหรอ
<laughs> พอหลุดจากร้านขายน้ำมาก็คือจะไม่มีน้ำขายแล้วตลอดทาง
อืม
เราก็ต้องเตรียมน้ำมาเองดีๆนะครับหลังจากขายน้ำเสร็จปุ๊บเราก็เข้าป่ากล้วยยาวเลยสลับกับทางโล่งนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทางขึ้นป่ากล้วยอ่ะชันและที่สำคัญเลยมีทากหนีกันกระจายนะครับที่นี่มีทากเยอะมากแล้วยิ่งมาช่วงหน้าฝนเนี่ยทากเยอะ
อืม
อะไรอ่ะ
เราไม่เห็น ตัวเอง
พอหลุดจากป่ากล้วยตรงนั้นน่ะเราก็จะมาเจอทางโล่งเหมือนเป็นยอดเขาขึ้นมายอดเขาอีกลูกหนึ่งอ่ะก็จะเจอต้นไม้ต้นเดียวซึ่งหมอกเยอะมาก
ใช่หมอกปังมากสวยมากแวะถ่ายรูปได้สวย
วิวหมอกดีที่นี่ช่วงนี้
อืม
หลุดจากต้นไม้ต้นเดียวตรงนั้นปุ๊บเราก็เดินนะโล่งมาสักพักใช่ป่ะ
แล้วก็เจอป่ากล้วยอีกอันนี้ป่ากล้ว
แล้วก็ เป็นป่ากล้วยที่โคตรยาวแล้วที่สำคัญเลยมีทากอีกแล้วคือเดินกันอ่ะก็ต้องระวังทากแม่งก็แบบคอยชูไม้ชูมือเหมือนแบบคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอ่ะ
ย
อย่างนั้นนะแล้วแม่งเกาะติดหนึบมากต้องระมัดระวังดีๆทางก็ชันเดินก็ต้องระมัดระวังอ่ะลื่นก็ลื่นด้วยนะครับหน้าฝนทางก็ดินค่อนข้างเปียกช่วงนี้พอหลุดป่ากล้วยเราก็มาเดินเลาะริมผา
อืม อืม
ตรงนั้นก็เป็นเหวหน่อยๆแต่ว่าวิวบรรยากาศอะช่วงที่เรามาสวยหมอกกำลังลงเลยอะแล้วหมอกขาวๆวิวสวยๆแล้วเห็นวิวทิวเขาแบบบางๆอะ
สวย ใช่สวย
จางๆอะ แต่ก็เดินต้องเดินระวังอีกเหมือนกันเพราะว่าดินแม่งลื่นแล้วข้างๆมันเป็นเหว เหวเลยนะตรงเนี้ยดูดิ ล่วงไปนี่ เจอกันชาติหน้าเลยนะ เดินเลาะริมเขาตรงนั้นเสร็จเราก็จะมาเจอรั้วที่เราต้องข้ามไปตรงนั้นน่ะก็จะเป็นเหมือนอะไรทุ่งหญ้าเทเลทับบี้ <laughs> เรียกว่าตรงนั้นว่าอะไรนะเด่นแมวโพงครับผม
อืม ใช่
เด่นแมวโพงก็จะเป็นลักษณะก็คือจะเป็นทุ่งหญ้าแบบโล่งๆ
ใช
เตียนๆและอีกที่สำคัญเลยกับดักของงัว
่ น้องงัว
ตรงนั้นมีงัวชาวบ้านครับผมขึ้นมากินหญ้าเยอะมากเพิ่งเคยเห็นน่ะมีแต่หมาหยอกไก่อันนี้หมาหยอกงัว
ทำไมมึงจะเอากูไงฮะมองหน้าหาแม่งเหรออยากกินนี่หรือไงวะทำไมมึงแน่จริงมาต่อยกูตัวต่อตัวเปล่าเอาเปล่า
เห่ากันก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้งแต่ก็บรรยากาศดีไปอีกแบบครับผมตรงนั้นเด่นแมวโพงถ่ายก็จะเห็นวิวภูเขาไกลๆเลย
ใช่
สวยตรงนั้นก็คือสามารถนั่งพักกินข้าวได้จริงๆมีขอนไม้ให้นั่งพักด้วยนะไม่รู้ว่าเราได้ถ่ายติดไว้ไหมแต่เราบินโดรนแบบวิวภาพสวยเลยหมอกลง
สวย ใช่ใช่
อากาศไม่ร้อนด้วยเรามาช่วงเช้าๆไงแดดยังไม่ลงแต่เรานั่งพักตรงนั้นอะเกือบชั่วโมงเลยเขาคิด
นั่งพักนาน
นั่งพักนานมาก
เพราะว่าแบบเราถือว่ากินข้าวเที่ยงตรงนั้นไง
ก็คือตอนนั้นที่เราถึงตรงเด่นแมวโพงอ่ะมัน
11 โมงกว่า
11 โมงกว่าแล้วก็เดินระยะทางมาประมาณ4 โลแล้วก็เหลืออีก3 โลที่จะมาถึงจุดตรงแคมป์นี่แหละ
หลังจากเด็ดแมวโพงเราก็
เดินชันขึ้นมาเข้าป่าเหมือนเดิม
เข้าป่ามาอีก
มันเป็นเหมือนป่ากล้วยที่ตรงเนี้ยป่ากล้วยเยอะมากแล้วก็
ป่ากล้วยอันนี้ไม่
มันสมบูรณ์มากเลยนะ
เออป่ากล้วยอันเนี้ยป่ากล้วยไม่เยอะไม่กล้วยเท่าไหร่
แต่ต้นกล้วยแม่งต้นโคตรใหญ่อะกล้วยป่า
ไม่น่ากล้วยป่าหรอก
ก็กล้วยป่ามันก็อยู่ในป่า
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่กล้วยห้าง
อืมแต่ว่ามันก็จะแบบเป็นเนินซึมๆแบบเหมือนกับว่าเหมือนมันเป็นช่วง เนินแล้วก็ทางลาดลาดแบบนิดเดียวแล้วก็เนิน
เราล้ามาจากช่วงป่ากล้วยแรกๆอะที่แม่งชันมาตลอดคือมันไม่ได้ชันแบบชันชันเดนะแต่มันชันมาเรื่อยๆซึมๆเนี่ยๆที่เนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายถ้าจะมาเดินป่าแต่ก็เราจะบอกว่าง่าย
ใช่ใช่ ซึมซึม
100% ก็ไม่ได้เพราะว่า
ใช่ไม่มีที่ไหนง่ายอยู่แล้ว
แม่งเปียกคือดินแฉะแล้วก็มีทาก แม่งดูดจนตัวแตกเลยอะ ทาถุงเท้าเลยอะพอหลุดจากขึ้นจากป่ากล้วยเป็นทางโล่งอีกนิดนึงตรงนั้นอะ
มันจะมีที่ถ่ายรูปอะ
พอหลุด เป็นลานเป็นแง่งหินอะเป็นชะง่อนหิน
เป็นปิ้น
เป็นชะง่อนหินที่แบบว่าเราสามารถไปถ่ายรูปได้วิวก็แบบว่าเป็นวิวทิวเขาอะไกลๆเห็นหมอกเห็นอะไรนะครับไปถ่ายรูปเช็คอินได้
ไหน ใช่ พี่เจ้าหน้าที่นำทางเขาก็แนะนำว่าเออตรงจุดถ่ายรูปตรงนี้นะอะไรก็ถือว่าเป็นการพักไปในตัว
ใช่ตรงนั้นก็มีร่มอ่ะมีต้นไม้มีร่มนั่งพักได้นะครับพอหลุดจากตรงนั้นมาปุ๊บก็เป็นเนินขึ้นอีกแล้ว
เนินเหมือนคล้ายๆเนินคล้าย
เนินโล่งๆพอหลุดจากเนินโล่งๆตรงนั้นมาครับผมเราก็เข้าป่าอีกเหมือนเดิมขึ้นดิ่งยาวแล้วเป็นเนินชันสุดท้ายแล้วก่อนที่จะถึงจุดแคมปิ้งตรงนี้พอหลุดตรงนั้นมาก็มาถึงลานแคมปิ้งนี่แหละ
เข้าไป อืม
ตรงลานแคมปิ้งก็คือต้นไม้เยอะครับสามารถจับจองที่ได้เลยแต่ช่วงที่เรามากันแค่2กรุ๊ปอ่ะก็มีกรุ๊ปเราแล้วก็กรุ๊ปพี่เขาอีกกรุ๊ปนึง
อืม อย่าเรียกว่ากรุ๊ปเลยเราอะ
คู่ <laughs> มีคู่เราแล้วก็กรุ๊ปพี่เขาแค่นั้นเองมีแค่2กรุ๊ปแล้วคือแบบที่สามารถกางได้เยอะมาก
เห็นเขาบอกว่าวันเนี้ยคนยกเลิกไปเยอะเพราะว่ากลัวพายุเข้า
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามีข่าวพายุเข้าคนก็เลย cancel ไปเยอะแล้วดูสภาพตอนนี้สิ
แดดเปรี้ยงเลยดูดิ ก็ตามนี้แหละ
หรือว่าเราจะยังไม่ควรพูด
ก็ตามนี้แหละคืนนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
เออ เออโอเค
มันจะได้ไปไหนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยก็เดี๋ยวตอนนี้ครับประมาณ บ่ายสองครึ่ง
ไหน2:16
ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองสิบหก
อืม
ก็เดี๋ยวสักประมาณ 4:30 เกือบ 5 โมงนี่แหละเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ยอดดอยห้วยทูกันห้วยทูหรือห้วยทูสรุปเขาเรียกดอยยอดดอยเลย
บ๊ายบาย คออูทูไม่เอกถู
ถูใช่ไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวบนยอดดอยห้วยถูกันวิว360องศาแล้วดูว่าขึ้นไปเราจะเจอหมอกไหมจะไปดูพระอาทิตย์ตกด้วยแหละแล้วตอนเช้าไปดูทะเลหมอก
ไม่ไป
แล้วเขาบอกว่าตรงจุดกลางเต็นท์นี้ครับที่สำคัญเลยก็คือมีทากนี่ยังหวาดระแวงอยู่เนี่ยทากเทิกแม่งจะอยู่ตรงไหนมั่งขึ้นไปบนยอดดอยก็มีทากนะจากตรงนี้ขึ้นไปยอดดอยอีกประมาณ1กิโลเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่รีบไม่ร้อนเดินปกติก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
Okay.
สำหรับ
จะนอนละ
เส้นทางเดินยอดดอยห้วยทูวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม จะทำอะไร
จะนอน
นอนอีกแล้วแล้วเปกลางไว้ให้ใคร
แกก็ไปนอนไป
ตามนั้นครับ เพื่อนก็ไม่อยู่กูอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เราไม่พูดเป็นระยะที่ก่อนเราพูดแค่เวลา
นาที
<laughs>
ตอนนี้นะ
เสียงไปไหน
เรากำลังจะขึ้นไปดอยห้วยทู
ตอนนี้เป็นเวลา 5:10 แล้ว เรากำลังจะเดินขึ้นไปบนยอดดอยห้วยทูไปดูกันว่าวิวข้างบนจะเป็นยังไง ถึงแล้ว ดอยห้วยทู สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:28 พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นตอน 6:11 ครับวันนี้ แต่ว่ามองไม่เห็นพระอาทิตย์นะ เห็นแต่แสง เมฆมันบังหมดเลย แต่ว่าเราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างตอนเช้าที่ดอยห้วยทูครับ ไปดู รีวิวดอยห้วยทูใน 10 วิ การจอง
โคตรง่าย
เส้นทางเดิน
เทเลทับบี้
น่ารักอ่ะ ทาก
มี เยอะด้วย
กางเต็นท์ผูกเป
ได้
อากาศ
เย็นเย็น
สัญญาณโทรศัพท์
มาหายหาย
น้ำดื่มน้ำใช้
ก็มีแต่เดินไปครึ่งชั่วโมงนะ เอามาเองดีกว่า
ก่อไฟ
ได้
เส้นทางขึ้นยอดดอยห้วยทู
ชันเรื่อยๆเลย
ดอยห้วยทู
สวยตลอดทาง
ก็สำหรับเมื่อเช้าครับผม เราก็ได้เห็นภาพมุมสูงของโดรนนะครับ ก็ไปถ่ายเจอทะเลหมอก แล้วโชคดีที่ฝนไม่ตกด้วย แล้วก็ลมไม่ค่อยแรง ความชื้นมันกำลังดีก็เลยเจอทะเลหมอกสวยเลย
ส่วนตอนกลางคืนก็อากาศดีเย็นสบายนอนสบาย
ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวสบายๆ
ใช่ เย็นสบายสบาย
แล้วก็เมื่อคืนเจอ
ตอนแรกนึกว่าผี เสียงก้องแก้งก้องแก้ง
ไม่กล้าเปิดออกมาดูอะ
เดินผ่านเต็นท์เราไว้ แล้วก็เดินผ่านเต็นท์เรามา
วัว สงสัยมันขึ้นมาหาหญ้าหาอะไรกินแหละครับแต่ตรงนี้มันมีหญ้าตรงไหนวะ
มันขึ้นมาทำไมก่อนสูงชิบหาย
ไม่ใช่อะไรแล้วเสียวเขาแม่งเกี่ยวเชือกไฟชีตร่วงเลยได้ยินเสียงเมื่อประมาณเที่ยงคืนอะ ตกใจตื่นด้วยว่าได้ยินเสียงกระดิ่งวัวนั่นแหละ
อืม อืมนึกว่ารถไอติมด้วยก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งแล้วหมาก็มาไล่ก็เหรอมึงอย่าไล่ให้มันโดนเต็นท์กูนะอย่างเงี้ย
กลัวมันจะขวิดเต็นท์นะดิสำหรับดอยห้วยทูนะครับใครที่สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวครับสามารถติดต่อได้ที่คุ้มป่าตองเลยจองไปได้ที่นั่นเลยนะครับติดต่อไปที่พี่ใหญ่คุ้มป่าตองถ้าใครต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook ของคุ้มป่าตองเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ข้างล่างกับเบอร์โทรของพี่ใหญ่คุ้มป่าตองสามารถติดต่อเรื่องรถเรื่องการเดินทางหรือว่าจะมาพักที่คุ้มป่าตองก็ได้ติดต่อได้ที่พี่ใหญ่โดยตรงคนเดียวเลยที่นี่ก็จะง่ายสามารถมาได้ทั้งช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวมันจะเป็นหน้าไฮไลท์ของที่นี่เลยที่พี่ใหญ่เขาบอกหน้าฝนก็จะทากเยอะสายลุยมันๆเนี่ยกระจังช่วงที่เรามาเนี่ยแหละนี่ขนาดคุยกันอยู่ในเต็นท์นะเนี่ยกูยังโดนแดกเลยนะตอนนี้ <laughs> เลือดกูแตกอีกแล้วเนี่ย ถ้าใครที่แบบว่าอยากให้ทากมันซาๆหน่อยก็มาช่วงหน้าหนาวแต่บรรยากาศอุณหภูมิก็จะลดลงมากกว่านี้อีกสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับทริปนี้เราก็โดนทากดูดไปทั้งหมด เท่านี้แหละครับผม
แต่ฉันไม่โดนนะ
เช็คดูก่อนว่า